บทสวดมหาสติปัฏฐานสูตร เอวเมสุตัง ข้าพเจ้าได้ฟังมาอย่างนี้ว่า เอกังสมยังภควา ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า กุรุสุวิหารติ ประทับอยู่ในดินแดนแห่งหมู่ชนชาวกุรุทั้งหลาย กัมมาสธัมมังนามกุรุนังนิคโม นิคมแห่งชาวกุรุ ชื่อนิคมกัมมาสธัมมะ ตัตระโกภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติ นาที่นั้นเอง พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภตันติติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาอิตัทโวจา ครั้นภิกษุทั้งหลายทูลขานว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญดังนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเนื้อความมันเป็นอุเทศคือหัวข้อแห่งมหาสติปัฏฐานสูตรนี้ว่า เอกายโนอายังภิกขเวมัคโค ภิกษุทั้งหลายหนทางนี้เป็นหนทางเพียงทางเดียว สัตตานังวิสุทธิยา เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย โสกปริเทวานังสมติกมายา เพื่อการก้าวล่วงเสียซึ่งความโศกและความร่ำไรลำพันธ์ ทุกขโทมนัสสานังอาทังคมายา เพื่อความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์และโทมนัส ยายาสะอธิคมายา เพื่อบรรลุธรรมอันสัตว์พึงรู้ นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายา เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ยะทิทางจัตตารโรสติปัฏฐานา หนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ กาตเมจัตตารโร สติปัฏฐานทั้งสี่คืออะไรเล่า อิทะภิกขเวภิกขุ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในศาสนานี้ กาเยกายานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติเห็นกายในกายอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมา เธอมีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ วิเนยโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนาสุเวทนานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมา เธอมีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ วิเนยโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติเห็นจิตในจิตอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมา เธอมีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ วิเนยโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เรียกว่าจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติ เป็นผู้มีปกติเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมา เธอมีความเพียรเครื่องเผาบาป มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติ วิเนยโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ เรียกว่าธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน